สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเองนะคะ และวันนี้มาแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลย ให้การหากันเยอะมากๆ เพราะในตลาดนี่คือลูกค้าหากันเยอะเลยนะคะ แต่รถไม่ค่อยมีสวยๆแบบนี้ rare item แบบนี้มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ Hyundai Grand Starex VIP นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบห้า เลย รุ่นนี้จะเป็นกระจังหน้านอน และการต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้จะเป็นรุ่น VIP แท้ๆนะคะ ป้ายทะเบียนดำมาจากโรงงานเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ฟรีของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ สองแสน บาทกันเลย โอ้โห แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวการจะมาบอกลูกค้าเลยนะ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงสำหรับราคาการบอกเลยว่าต้องพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะลดลงจากป้ายแดงกว่าล้านบาทแล้วนะคะ เพราะคันนี้การต้องบอกก่อนว่าป้ายแดงนะคะ ณ ตอนนั้นจะอยู่ที่ สอง ล้านบาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ การขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าคันนี้ที่การเกริ่นเมื่อตะกี้ก็คือฟรีของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ สองแสน บาทนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างขึ้นตามนี้เลยค่ะ และที่แต่งหลักๆเลยนะคะ จะมีช่วงล่างนะคะ ใช้โช้คเทอินนั่นเอง แล้วก็ทีวีนะคะ เครื่องเสียงนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ คันนี้ติดตั้งประตูไฟฟ้ามาแล้ว สอง บานนั่นเอง โอ้โห เอารถสวยๆ ออปชั่นจัดเต็ม ของแถมจัดเต็มไปใช้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าร้านการไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังกลับบ้านกันไปเลยนะคะ ซื้อสดขับรถกลับบ้านได้เลย และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปเลย เจ็ด ปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ซื้อได้ทั้งสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ การบอกเลยว่า เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ และพอผลอนุมัติรับรถได้ทันที จะมารับที่หน้าร้านหรือจะให้การส่งถึงหน้าบ้านก็ได้ โอ้โห สะดวกสบายมากๆสำหรับซื้อรถร้านไลออนคาร์นะคะ และยังไม่หมดสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่ลูกค้าให้การตอบรับกันเยอะมากๆนะคะ มาจองแล้วหลายคันเลย นั่นก็คือการจะลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองสำหรับลูกค้าที่มาดูรถมาจองรถกับเรานะคะ ได้รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาททันทีไปเลยนะคะ โอ้โห กับของแถมมากมายที่การกล่าวมาตั้งแต่ต้น ไม่ซื้อยังไงไหวนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องคันนี้เลยนะคะว่าจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่าแล้วนะคะ มันจุใจสำหรับของแถมของแต่งแล้วรุ่นนี้นะคะ หายากมากๆอ่ะเข้ามาดูเลยนี่สำหรับรุ่นของตัว Grand Starex VIP นะคะ กระจังหน้าจะเป็นรุ่นกระจังหน้านอนนะคะ แล้วการต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัว VIP กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมทั้งหมดแล้วนะคะ และนี่ไฟโอ้โหสวยๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้รุ่นนี้เลยนะคะ และสีการต้องบอกก่อนว่าคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือสีโอวัลติน แล้วสีนี้นะคะจะมีเฉพาะรุ่นของ VIP เท่านั้นนะคะ ตัว เอช วัน จะเป็นคนละสีกันนะคะ มันจะดูหรูหรามากๆ การบอกเลยว่าสีนี้นะคะ มันหรูหรามากนะคะ การเองการยังชอบสีนี้มากๆ และความสวยของสีการให้ให้ไปเลย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สะเก็ดหินอะไรน้อยมากๆนะคะ ดูแลมาดีมากๆ และที่สำคัญนี่เลยนะคะ แม็กจะเป็นแม็กรุ่นของ ตัวนี้เลยของลาย วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ของลาย Grand Starex เท่านั้น และช่วงล่างที่การบอกนะคะว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างแต่งโช้ค Tein มาแล้วนะคะ ขับนุ่มขับสบายมากๆนะคะ แล้วเวลานั่งเนี่ยการบอกเลยว่าเวลาที่เปลี่ยนเป็นโช้ค Tein นะคะ การ test นั่งมาแล้วนะคะ นั่งกลับบ้านมาแล้ว เฮ้ยความรู้สึกคือมันนุ่มอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นตัว Grand Starex เขาจะเซ็นให้นุ่มอยู่แล้วนะคะ แต่พอเปลี่ยนเป็นโช้ค Tein เนี่ยความนุ่มคืออีกระดับหนึ่งเลย อันนี้คือ confirm เลยนะคะ เพราะว่าการได้นั่งและได้ใช้มาแล้วจริงๆนะคะ แล้วนี่การให้ดูเลยสีสวยมาก การชอบสีนี้มากๆเลยนะคะ มันดูหรูหรามากๆ แล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอก ติดตั้งประตูไฟฟ้ามาสองบานเลยนะคะ โอ้โห นี่ ลูกค้าใช้งานได้แบบว่าอย่างดีเลย และภายในโอ้โหอยากจะรีวิวมาก เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่ชอบความหรูหราความ วี ไอ พี ห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะเน่มีพร้อมประตูไฟฟ้า สีรถก็หรูหรานะคะ หายากมากสีนี้นะคะ มาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากได้รถที่หรูหราทั้งภายในภายนอกนี่เดี๋ยวการจะเปิดประตูหลังให้ดูเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีหน้าจอและจะมีกล้องหลังด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะนี่น็อตเดิมๆไม่มีไขนะคะ สภาพเดิมๆต้องแบบนี้นะคะ เอารถเดิมๆกันไปใช้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่มไม่เคยสูญหายการการันตีให้เลยนะคะ และนี่เบาะนะคะจะเป็นเบาะ วี ไอ พี เจ็ดที่นั่งเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยลูกค้าดูเบาะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะโหสภาพอะไรคือยังใหม่มากนะคะ และรุ่นนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ ไว้ของไว้อะไรเราสามารถเลื่อนไปได้เลยนี่ลูกค้าดูเลย ความใหม่ข้างๆอะไรการให้กล้องแพนไปเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ และรุ่นนี้นี่เขาจะมีม่านนะคะ ในของรุ่นนี้เลยนะคะ รอบคันนั่นเอง เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่าอยากรีวิวแล้วว่าภายในเนี่ยจะใหม่และหรูหราขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะโอ้โห เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ นี่เสียงเครื่องแน่นมากนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็ค่อนข้างประหยัดด้วย เพราะว่าเป็นเครื่อง สองจุดห้า เองนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะ รีวิวทีละอย่างเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะจะเป็น ข้างหน้า สามารถนั่งได้สามคนก็ได้ หรือจะไว้ชากาแฟแบบนี้ก็ได้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากป้ายแดง ลูกค้าดูเลยเบาะไม่มีทรุดไม่มีแบบว่าฉีกขาด โอ้โหใช้งานได้ดีมากนะคะ แล้วตัวประตูจะมีหนังนะคะ จับจีบเล่นกับลายไม้หรูหราเข้าไปอีกนี่ตัวคอนโซลนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยลูกค้า โอ้โห สวยมากดูเลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ นี่หน้าจอจะมี Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะคะ แล้วนะคะก็จะมีดูหนังฟังเพลง วิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ แอร์ก็จะมีแอร์หน้าหรือแอร์หลังตรงนี้นะคะ เกียร์ลูกค้าดูเลยใหม่มากแล้วหัวเกียร์ก็จะเป็นลายไม้หรูหรามาก แล้วจะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นี่การบอกเลยว่าไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นใช้น้อยมากนะคะ เข้าศูนย์ตลอด และพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่ลูกค้าดูเลยโลโก้ฮุนไดกิบกิบเลยใหม่ๆมาก แล้วก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะกับหน้าจอทางด้านซ้ายมือ อันนี้นะคะจะเป็น ประตูไฟฟ้านะคะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้อีกนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วค่ะ นี่นะคะคือโหคู่มือลูกค้ามีครบทั้งหมดนะคะ มาเป็นกระเป๋าเลย อันนี้คู่มือนะคะของรถฮุนไดคู่มือหน้าจออันนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็น Book Service นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะดูการเข้าศูนย์นี่ลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้คือการเข้าศูนย์ของรถคันนี้ นี่เห็นไหมคะสองหน้าเต็มๆการบอกแล้วว่ารถเนี่ยดูแลศูนย์ทุกระยะเลย ล่าสุดนี่ลูกค้าเอาไปดูเลยนะคะโหดูแลศูนย์ได้แบบว่าครบถ้วนมากๆนะคะ และเดี๋ยวการไปพาไปดูข้างหลังกันนะคะ บอกเลยว่า น่านั่งมากนี่ลูกค้าดูเบาะเลย ความหรูหรานี่มันจะอยู่ที่เบาะคู่นี้เลยนะคะ เวลาขึ้นง่ายมากเหยียบบันไดเลยค่ะ ลูกค้า นี่โอ้โห หรูหรามากเบาะนะคะ การบอกเลยว่าเป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านั่นเองนี่นะคะ สามารถที่จะปรับตัวพนักพิงนะคะ แล้วก็ขานะคะอ่านี่ลูกค้าเห็นไหมคะ ตรงขาการมันจะขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้แล้วก็พนักพิง แล้วเบาะนะคะจะเป็นหัวเบาะของมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่รีวิวไม่ได้เลย นั่นก็คือทีวีนั่นเอง เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ มาเป็นทีวีบ้านเลยลูกค้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ถ้ารุ่นธรรมดารุ่นของเขาเนี่ยจะเป็นเทปนะคะ อันนี้นะคะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอให้อีกอันหนึ่งนี่ และจะเป็นแบบว่า ในส่วนของหน้าจอ Android นี่คู่กับอันนี้เลยลูกค้าโหหรูหรามากๆนะคะนี่ลูกค้าสามารถเล่นโดยที่แยกกับข้างหน้าได้เลยนะคะ สามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะหรูหรากันเข้าไปอีก และในส่วนของแอร์ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าแอร์เนี่ยจะมีโอ้โหสามตอนหกช่อง แล้วยังจะมีม่านนะคะบังแดดอย่างดีให้รอบคันสำหรับรุ่น วี ไอ พี นะคะ แล้วเบาะนะคะนั่งสบายทั้งตรงนี้แล้วก็ข้างหลังนะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยเบาะใหม่มากๆนะคะ การบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่ต้องไวนะคะ เพราะว่านานๆทีจะเข้ามาแล้วราคามันดีมากๆ รุ่นนี้เนี่ยลูกค้าคือให้การหากันเยอะมาก แต่แบบว่าหายากมากๆนะคะ ที่เป็นแต่ง วี ไอ พี จากโรงงาน เพราะว่าการต้องบอกก่อนว่าเวลาที่แต่ง วี ไอ พี จากโรงงานเนี่ยตรงนี้มันจะพอดีไม่ได้ใหญ่เทอะทะเหมือนกับรุ่นที่เป็นตัว เอช วัน แล้วเอาไปแต่งเองนะคะ แล้วก็จะได้ป้ายทะเบียนดำด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าป้ายทะเบียนฟ้าแล้วเรามาแต่งนะคะ มันคุ้มมากสำหรับลูกค้า ที่มีครอบครัวเช่นลูกคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากไปเที่ยวไหนนั่งสบายๆนะคะเอาลูกนั่งคาร์ซีทตรงนี้โอ้โหความกว้างลูกมองสบายเลยนะคะอันนี้การบอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัดหรือในเมืองนะคะอยากได้เข้ามาคุยกับการเลยนะคะและบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถ้าถามการการบอกเลยว่ามันดีมากนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยแค่ของแถมของแต่งก็เกือบ สองแสน แล้วนะคะช้างช่วงล่างนี่หน้าจอให้เห็นเลยนะคะประตูไฟฟ้านะคะแล้วก็ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทไม่ซื้อยังไงไหวนะคะเข้ามาคุยกับการก่อนได้เลยเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะเป็นยังไงลูกค้าจะได้ดูและตัดสินใจได้เลยนะคะครบๆกันไปเลยไปดูกันเลยค่ะค่ะจะเป็นกระโปรงหน้านะคะฝากระโปรงหน้านี่ลูกค้าดูเลยนะคะโอ้โหที่กันความร้อนอะไรใหม่มากๆนะคะนี่แล้วจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า หรือว่า สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า อันนี้จะเป็นเครื่อง เอ สอง แล้วนะคะ นี่ลูกค้าดูเลยนะคะ อันนี้เครื่อง เอ สอง นะคะ แล้วรถเนี่ยสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เครื่องไม่มีสั่นเลยลูกค้า การพยายามเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆเลยจะได้ยินเสียงเครื่อง แต่เสียงเครื่องเงียบมากนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีเคกอะไรเลย ไม่มีเสียงแก๊กๆ แล้วเครื่องไม่มีแดงนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีแคสซีแดงนะคะ นี่รถสวยๆเดิมๆต้องแบบนี้นะคะ โอ้โห น่าใช้มากๆนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ การต้องบอกก่อนว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้กันมานี่คือเป็นสิบปีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แบบว่าอึดทนแล้วได้การยอมรับด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องสำหรับลูกค้าที่หาอยู่การบอกเลยค่ะว่าต้องไว เพราะว่านานๆทีจะมีรุ่นนี้เข้ามานะคะ แล้วมันตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ครอบครัวที่อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวนะคะ แล้วนะคะยังได้ของแถมของแต่งโอ้โห มันครบเลย ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านบอกเอ้ยคุณการมันจะหรูหราเหมือนอย่างที่คุณการรีวิวหรือเปล่าเข้ามาดูเลยค่ะ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้ว ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ เข้ามาได้เลย และก่อนที่การจะทำการส่งรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะโอ้โหเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีนะ ส่งฟรีนะคะ ส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และคันนี้ของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ สองแสน บาท ไม่ซื้อยังไงไหวเข้ามาดูได้เลยนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหน ติดตามรีวิวเด็ดโดนใจบายคุณการให้ด้วยนะคะ การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ